สวัสดีครับ เราก็ออกมาเทสรถกัน ตอนนี้ให้เจ้าของรถลองครับ บูทเบาๆครับไม่เกิน20เสียง ลั่นๆ แล้ววิทย์สะพานไปจะลองเหยียบเบิ่งเด้อ
อืม
สิเบิ่งบูทมันสิขึ้นหลายปานใด15 10
มันเกินกับว่าเป็นหยังบ่โตตัวบู
ฮะ
มันเกินกับว่าเป็นหยังบ่
บ่เป็นหยัง บูทก็ขึ้นอยู่ไม่เกิน20ครับ ความแรงนี่แตกต่างจาก 7C ธรรมดาเลย
ใส่
คนละเรื่อง
ต่างแห้ง ต่างแห้งต่างหลายเลย
แม่นต่างหลายเลย
อืม
จากวัดเฟื่องสาเนาะ
เออ
ซ้ำไว้อ่ะ
ซ้ำไวเลยโอ้ตาย มักมักมัก
แต่ว่ารถมันอยากจะส่ายเนี่ย
อืม
ถือว่า แรงเลยแหละ
อย่าหาอะไรเลย
แต่ว่าท่อยาวนั่นมัน แล่นดีกว่าท่อสั้นเด้
อืม
ท่อออกท้ายจังซี้นะ
อืม
กำลังอัดมันดีกว่ากัน
อืม
คันว่าท่อสั้นน่ะเขาว่ามันอยากจะโล่งไป มาดูตอนเหยียบกันนะโอ้ยเสียง อาจุกู <laughs> เอาเรื่อง กะ ขึ้นแซงขึ้นหยังอ่ะแทบบ่ต้องถอนเกียร์
อืม
เกียร์หามันยังโอ้ไปแบบชิวๆอ่ะ แต่ต้องลองรถหนักอีกเทื่อนึง
อย่าพูด
ความร้อนต่างเก่าวะ ความร้อนอยู่ครึ่งหนึ่ง
เป็นตัวตำเอิง
ฮ้อนดีแฮงเนาะแต่มันก็บ่แปดเนาะ
อืม ไม่ชอบเลย
ติดใจเลยเนี่ย อี
ซ้ำหลอกไฟเลยบัดนี้ซ้ำเลย
แม่น ฟีลปิกอัพเลยแหละ
อืม
คันว่าเฟืองไวนั่นอู้เจ้าแล่นม่วนกว่านี้อีก เอาครับผมก็ประมาณนี้ ก็ถือว่าถูกใจ
แจ๋ว
ชอบก็จัดจะประหยัดทำไมนี่แหละคือสโลแกน <laughs> ครับผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับผมสวัสดีครับ